สวัสดีค่ะพบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันพฤหัสที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก ราคาทองคำสปอตเมื่อวานฟื้นตัวขึ้นต่อเนื่องเป็นวันที่สองปิดตลาดเมื่อคืน หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง ดอลลาร์เพิ่มขึ้นสามดอลลาร์ค่ะ ปัจจัยหนุนมาจากบอนด์ยิลด์อเมริกาที่ปรับตัวลดลงหลังจากที่ปรับตัวขึ้นแตะ จุดสูงสุดในวันศุกร์นะคะเป็นผลจากที่ตลาดมีการคาดการณ์ว่าเฟดคงอาจจะเดินหน้าปรับขึ้นดอกเบี้ยต่อไป bond yield อายุสองปีเนี่ยปรับตัวลดลงจาก สี่จุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ ในวันศุกร์ล่าสุดอยู่ที่ สี่จุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ สิบปีจาก สามจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ ในวันศุกร์ก็เหลือ สามจุด หกสองเปอร์เซ็นต์ อย่างไรก็ดีก็มีแรงเทขายทองคำออกมาเพราะว่าเงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้นทำให้การปรับขึ้นของราคาทองคำก็อาจจะมีกรอบที่จำกัด เมื่อวานสหรัฐเปิดเผยตำแหน่งงานที่เปิดรับสมัครเดือนเมษายนออกมาแข็งแกร่งทีเดียวเพิ่มขึ้นเป็น สิบจุดหนึ่ง ล้านตำแหน่ง ตัวเลขตรงนี้สวนทางกับการคาดการณ์ว่าจะออกมาลดลง เก้าจุดสี่หนึ่ง ล้านตำแหน่ง ตำแหน่งงานที่เปิดรับสมัครเนี่ยออกมาย่ำแย่นะคะติดต่อกันมาสามเดือนกลายเป็นว่าเดือนเมษายนออกมา ถือว่าแข็งแกร่ง ตรงนี้ก็เลยทำให้ตอกย้ำว่าเฟดก็คงไม่ลังเลที่จะปรับดอกเบี้ยต่อไป ส่วนกองทุน เอส พี อาร์ Gold Trust เมื่อวานนิ่งๆถือครองทองเท่าเดิมค่ะ สำหรับประเด็นที่ต้องติดตามในวันนี้ช่วงเช้า เจ็ดโมงครึ่ง ก็จะมีการโหวต ลงมติผ่านร่างกฎหมายเพิ่มเพดานหนี้ ซึ่งเป็นฝั่งของทางสภาผู้แทนราษฎรของสหรัฐอเมริกานะคะคือเป็นช่วงตรงกับช่วงกลางคืนของเขาแต่ว่าก็จะตรงกับเช้าวันนี้ของเราก็ล่าสุดที่อัดคลิปประมาณ แปดโมงก็ยังไม่มีข่าวออกมานะคะแต่ก็ยังมีการคาดหวังว่า ก็น่าจะผ่านร่างกฎหมายตรงนี้ สำเร็จ ส่วนข้อมูลตลาดแรงงานวันนี้ประกาศออกมาสองตัวการจ้างงานภาคเอกชน เอ ดี พี เดือนพฤษภาคมตลาดประเมินว่าจะออกมาเพิ่มขึ้น หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสามพัน ตำแหน่ง จำนวนผู้ขอสมัครว่างงานตลาดประเมินว่าจะเพิ่มขึ้น เจ็ดพัน รายเป็น สองแสนสามหมื่นหกพัน รายค่ะ จะมีการประกาศดัชนี พี เอ็ม ไอ ของ ไอ เอส เอ็ม เดือนพฤษภาคมตลาดประเมินว่าอาจจะออกมาลดลงเล็กน้อยเหลือ สี่สิบเจ็ดจุดศูนย์ สำหรับแนวโน้มราคาทองคำก็ประเมินว่าหลังจากที่สามารถ ทะลุ ตัวแนวต้านของเส้นเทรนไลน์ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ดอลลาร์ขึ้นมาได้นะคะก็อาจจะเกิด สัญญาณซื้อทางเทคนิคระยะสั้นได้ค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คงต้องยืนเหนือ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ดอลลาร์ให้ได้อยู่ แล้วก็ แนวต้านสำคัญอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ดอลลาร์นะคะอาจจะยังมีแรงเทขายออกมาถ้าชนแนวต้านตรงนี้ เราก็คงต้องดูข้อมูลตลาดแรงงานสหรัฐนะคะที่ประกาศออกมาวันนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้ประกอบกันด้วยถ้าเกิดออกมาแข็งแกร่งก็ยังอาจจะต้องระวังแรงเทขายอยู่ดี ส่วนแนวรับนะคะจะให้ไว้ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ดอลลาร์แล้วก็แนวรับถัดไป หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ดอลลาร์เป็นแนวรับของตัว เส้นค่าเคลื่อนที่หนึ่งร้อยวัน ส่วนราคาทองแท่งของสมาคมเมื่อวานปรับเปลี่ยนสองครั้ง ขายออกช่วงเย็น สามหมื่นสองพันสองร้อย บาทเพิ่มขึ้นหนึ่งร้อยบาทค่ะ แนวรับ สามหมื่นสองพันหนึ่งร้อย บาท สามหมื่นสองพัน บาทแนวต้าน สามหมื่นสองพันสามร้อย บาทแล้วก็ สามหมื่นสองพันสามร้อยห้าสิบ บาทค่ะ สำหรับกลยุทธ์การลงทุนนะคะก็ถ้าเป็นแนวรับระยะสั้นให้ไว้ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ดอลลาร์แล้วก็ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ดอลลาร์เพราะฉะนั้นอาจจะซื้อเก็งกำไรที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ แล้วก็จุดขายตัดขาดทุน นะคะถ้าเป็นฝั่งซื้อ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ดอลลาร์ รวมทั้งอาจจะเปิดฝั่งขายได้สำหรับการลงทุนในฟิวเจอร์นะคะเปิดฝั่ง short ขายที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ดอลลาร์ จุดขายตัดขาดทุนฝั่งขาย หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ค่ะ ส่วนเงินบาทเมื่อวานค่อนข้างจะผันผวนนะคะแต่ในสุดก็ ปิดตลาดก็อ่อนค่าลงห้าสตางค์เท่านั้นนะคะปิดที่ สามสิบสี่บาทเจ็ดสิบสองสตางค์เมื่อวานนี้ แบงก์ชาติตัดสินใจที่จะขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่ออีก ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ อัตราดอกเบี้ยนโยบายของไทยตอนนี้อยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ ค่ะเงินบาททิศทางน่าจะทรงๆตัวได้นะคะแต่ว่าก็คิดว่ากรอบการเคลื่อนไหวก็คงอยู่ประมาณสัก สามสิบสี่บาท ยี่สิบสตางค์ถึงประมาณแนวต้าน สามสิบห้า บาทค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะสวัสดีค่ะ